น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว น้องเอ๋ยน้องแก้ว เจ้าไม่หนาวบ้างหรือไร เมื่อไรจะหาเพื่อนมาช่วยจับกันได้
ดังๆเลย
รู้ตัวหรือเปล่าว่าใครคนหนึ่งชอบน้อง น้ำค้างที่หยาดจากฟ้า เหมือนเป็นสัญญาปรารถนาคู่รักครอง หากพี่เสนอแล้วเธอไม่ตอบสนอง น้ำค้างก็เป็นน้ำคลอง ครูจองก็เป็นคู่จาง ห้องจะกลายเป็นลังหนู เรือนหอที่รอรักอยู่ จะกลายเป็นเรือนร้าง ข้าวที่มองเห็นอยู่เต็มช้าง คงเหมือนก้อนดินที่วางอยู่ตามท้องนา น้ำค้างเดือนหกตกแล้ว วับแววเหมือนแก้วพังพาวแพรวบนยอดยาคา แม่ยอดน้ำค้างรังนางขอปรารถนา ถึงใครจะมองไรค่า พี่อยากได้มาไว้ครอง
ยอดเยี่ยมมากครับ ขอบคุณครับ
ครับผม